ชีวิตในแต่ละวันต้องเผชิญกับมลภาวะฝุ่นควันเยอะมากคือไม่ไหวแล้วเลยขอมาแชร์
หน้า
HOW TO วิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้ทำร้ายผิวหน้ากันค่ะ
มีขั้นตอนง่ายๆแค่สี่สเต็ป
สเต็ปหนึ่ง ทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดไนท์จะใช้เป็นโฟมอโลชาโคลตัวนี้เลยค่ะ
เป็นโฟมที่มีเม็ดสครับ
ช่วยดีท็อกผิวได้ดีมาก แถมยังเป็นสูตรเย็นด้วย ล้างแล้วสดชื่นมาก
สเต็ปสอง เสริมเกราะป้องกันให้ผิวแข็งแรง
เพราะพวกฝุ่นจะทำให้ผิวหน้าของเราอ่อนแอลงค่ะ เราจะต้องเสริมผิวให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยเจลอโลและมอยเอ็มพูสองตัวนี้เลยค่ะความชุ่มชื้นและช่วยเสริมความแข็งแรงให้ผิวได้ดีมาก
จะให้
สเต็ปสาม กันแดดต้องไม่ขาด เพราะกันแดดนอกจากจะช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดแล้วยังช่วยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย
ในจะใช้
กันแดดไฮยาวิซีซองนี้เลย เพราะกันแดด เอส พี เอฟ สูงมาก แถมยังเป็น tone up ผิวใช้แล้วเย็นด้วยนะคะ สเต็ปสี่ ใส่หน้ากากอนามัย อันนี้จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านเลย